สิบนิ้วของหมอและพัฒนาพรกลับมารับใช้ เป็นใจ ได้ ฝากรอนฝากเสียงเล่นลำบอนวอนแฟนให้ ความเมตตา แฟนแฟนทั่วลาช่วยเชียร์ให้ดัง ให้สมดังใจมุ่งหวัง อยู่บนเส้นทางให้เสียงเลียงกาย ด้วยใจใฝ่ฝัน อยากเป็นหมอลำสมความตั้งใจ ครูตามนักรินทร์ผู้เขียนก่อนให้จึงจำขึ้นใจยังไหว บูชา รัตนาพร วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนดัง ช่วยส่งช่วยเสริมเติมแต่ใจ มาลัยไออุ่น จากบ้านน้องคูด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนรู้สิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยคำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงใจท่านอย่าด่วนลืมลาแค่หากและยังเมตตาสิพันอาสากล่อมใจ บ่ท้อ สิเป็นจังใด ที่อยู่หลังไม่แค่แฟนยังรอรัตนาพรขอไปไปต่อดังฝันที่รอ ขอ ให้แรงใจ
อ้าว แรงไหมเนี่ย
รัตนาพร สอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิมช่วยส่งช่วยเสริมเติมแรงใจ ไม้ไออุ่น จากบ้านหนองคูด้วยใจทดสู้มีเพียงเป็นทุนผู้ที่บ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึง ฝัน ขอแค่แค่ท่านอย่าด่วนลืมลา แค่หาและยังเมตตาที่ท่านอาสาทำใจ บ่ท้อ สิเป็นจังใด สิอยู่หลังไม่แค่แฟนยังรอรัตนาพรคงได้ไปต่อดังฝันที่รอ ขอ แรงใจ
うん。メイクする前ね。うん。だから早いね。あ、遅い、遅い。
สิบนิ้วก้มกราบเป็นแฟนทุกคนจากใจหมอลำคนจน มาสีชื่อรัตนา พร และมารับใช้ แฟนจ้าอย่าได้ขาดตอนฝากเสียงเพลงลำบอนวอนแฟนให้ความเมตตา แฟนแฟนหัวหน้าช่วยเชียร์ให้ดัง ให้สมดังใจมุ่งหวังอยู่บนเส้นทางให้เสียงเลียงนาย ด้วยใจใฝ่ฝันอยากเป็นหมอลำสมความตั้งใจครูตั้มนครินทร์ผู้เขียนบทให้ที่ใจ ขึ้นใจยังไหว บูชา รัตนาพร วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิม ช่วยส่งช่วยเติมเติมแรงใจ มาได้ไออุ่น จากบ้านน้อง ด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนลูกสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยคำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแค่นั้นอย่าด่วนลืมลาแค่หากและยังเมตตาที่ท่านอาสา
โทษด้วยนะครับ วันนี้คลื่นไม่ค่อยดีนะครับ
ต้องใจ บอดพอ สิเป็นจังใด สิอยู่หลังไม่แค่แค่อย่างรอรัตนาพรคงได้ไปต่อดังฝันที่รอ ขอ เพียงแน่ใจ รัตนาพร วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิม ช่วยส่งช่วยเติมเติมแรงใจ มาได้ไออุ่น จากบ้านน้องคูด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนลูกสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยคำจุนให้ไปถึงฝัน ขอ เพียงแค่นั้นอย่าด่วนลืมลาแค่หากและยังเมตตาที่ท่านอาสา ต้องใจ บอดพอ ที่เป็นจังใด ที่อยู่หลังไม้แค่แค่อย่างรอ รัตนาพรคงได้ไปต่อดังฝันที่รอ ขอ เพียงแน่ใจ
โอ้โหคือรถ いいかい。
เวทีเสร็จแล้วค่ะน้องบอส ขอบคุณค่ะ
เจ็ดสามสี่ห้า ครับวันนี้ทีมงานจบาทองผมยังขอบคุณไปทางเสียเอกนะฮะและครอบครัวและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
โอเค
ที่ให้จบาทองมาวันนี้นะครับงานพระป่าสามัคคี
ไปเอาให้บอสโจไหม
อ่ะสามสปีจะไม่ไปนะครับมาเดินยืดเส้นยืดสายกับจบาทองกันแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวเอาของไปให้บอสโจก่อนนะครับ
มาแล้วนะตู้เลยครับ ครึ่งชั่วโมงจะได้ไปเป็นรถใจ โต้ลมหนาวด้วยกันนะฮะ ก็เป็นสลินเตรียมหมดแล้ว คุยกับหมอลำนะ
อ๋อ
ขอบคุณอีกครั้งนะ แฟนๆของคุณทุกท่านนะ
ของให้บอสโจ
พรุ่งนี้เป็นแฟนจอมพระบุรีนะ มารอแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวไปเอาของให้บอสโจก่อนนะครับ โดน่ากินนะครับ ของกินเนอะน่ากินนะ เดี๋ยวผมจะเอาของไปให้อ่า บอสโจแล้วก็พี่หมอนอิงนะครับ ให้ปีใหม่ครับ กำลังเดินไปเอาอยู่ ยูมิ持ってって。
うん。
じゃあ持ってくるから待ってて。
うん。あ、待って、長袖。長袖持ってきたいからいい。
<laughs> おいいが。
今日はウインちゃん、見て。
ああ、いいね。
うん、いい。 <laughs>
เมล็ดทันตะวัน
<laughs>
ไฮไลท์ไว้วงกลม
สุดยอด
お父さん、ここにいる？鍵ある。
いいよいいよ。
この人だよ。今線やってる。
終わったんだ、注文。
お疲れ様。
เมื่อกี้คลื่นไม่ค่อยมีนะครับแถวนั้น ที่จะจ่ายตังค์ซื้อของก็
あれ、あれ見せる
ก็จะหายหาย
お父さん。
ได้เลยอ่า รถพ่อเอกครับหล่อมาก เท่นะ <laughs>
น้ำมันอยู่นี่
ขอบคุณมากครับ วันนี้คลื่นไม่ดีจริงๆครับแถวนี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปเต็มแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาของไปให้บอสโจกันนะครับ งานปีใหม่แล้วก็พี่หมอนิ่งแล้วก็ทีมงานนะครับ なんか匂い。 <laughs>
人がいっぱいそうだ。
始まった。
始まった。
車。
ああね。
大丈夫か。
いや、ここ止めたらダメだろ。
こっちが通っちゃったら終わりだ。
入れていない人はいないから止めそうだね。
うん。
後ろ出れればいいんだけど。
あ、止まってるね。
กลัวหมามา
取って取って。เดี๋ยวเอาของที่รถสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะไปหาบอสโจกันครับ ล็อก <laughs> แดนกันแล้วครับ สองแม่ลูก เริ่มเย็นแล้วครับอากาศ ไปใส่เสื้อกันหนาวกันมาแล้ว ยูมีไหนอันไหนให้บอสโจ ยูมี อะไรให้บอสโจครับ อ่า
แหล
แม่
ซุปไก่สกัด
<laughs> วันนี้วันนี้ให้
ดี
หวังว่าโอกาสหน้านะฮะ รับใช้ท่านอีกแล้วกัน ฝากประชาสัมพันธ์กันแล้วกัน
โทษทีนะครับขึ้นหายหายขาดขาดอยู่ นี่
อ้าวอีกสองเพลงกันแล้วกัน ต่อนะในยุคเก้าสิบนะ